นี่ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกินข้าวนะพ่อแม่พี่น้อง เมนูอาหารแต่ละอย่าง โอ้ยลาบหมู แซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ กำลังกินตำส้มตำ ตำส้มตำใส่ปูสดอยู่บ่นะ
ตำถั่วจ้ะ
ตำถั่วตำถั่ว เมนูตำถั่วใส่ปู แซ่บๆยามเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นไอ้ คอหมูย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องย่างเตาถ่าน คอหมูย่าง กับส้มตำ ปลาแดกนัวๆพ่อแม่พี่น้องตำบักถั่วเนาะตำบักถั่วยามเที่ยงๆ คอหมูย่าง เข้าครัวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องหาได้อยู่ได้กินช่วงวันจันทร์เนาะ เที่ยงวันจันทร์มานี่ล่ะ เด้อ
คนละสองห่อ
ปลาตกคนนะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆ นี่ ของพี่เชฟเพิ่น
ครับกินด้วยกัน
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
ตำถั่ว
นี่ก็ลาบหมูอยู่พ่อแม่พี่น้องลาบหมูยามเที่ยง โอ้ย ลาบหมูจวดนำกัน นี่ก็เมนูน้ำตกนะพ่อแม่พี่น้อง น้ำตกแซ่บๆนำกัน ยามเที่ยงๆ ว้ายสีสันพ่อแม่พี่น้อง น้ำตกน้ำตกคอหมูย่างเนาะ อันนี้ก็ลาบหมู แซ่บๆนำกันขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำๆรวยๆมากินข้าวเที่ยงนำกันพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกคนเลิฟๆ